สวัสดีครับวันนี้ จะมาเซตสอนวิธีเซต เจ้า Touch Switch Timer ของ Real Advance นะครับ ตอนนี้ผม ได้เซตปุ่มใดๆไว้แล้วนะครับ วิธีการเซตก็คือ กดเปิด ค้างไว้ครับกดปุ่มเปิดไฟค้างไว้ แล้วมันจะกระพริบไหมครับ แล้วก็กดปุ่ม ใดปุ่มหนึ่งได้แล้วแต่เราครับตามกดตามไฟนะครับมันจะมีไฟกระพริบบอกถ้าไฟกระพริบตรงไหนเราก็กดตามตรงนั้นครับ นี่ก็กดเปิดได้ครับ นี่ก็กดเปิด นี้ก็จะเป็น9นาที9นาทีก็จะมีไฟติดนะครับมี9นาที ถ้าสมมุติว่าผมอยากเป็น3นาทีก็กดเปิด ก็ใช้รีโมทเลือก3นาที ประมาณนี้ครับ